เปิ้นถึงบอกว่าเมาชีวิตเสียเวลาเมาชูราเสียความสำคัญเมาการพนันหมดตัวเมาเพื่อนชั่วหมดดีเมาโสเภณีระวัง
ไอ้หยางลุง
ก้นเป็นตุ่ม
ไอ้หยางก้นเป็นตุ่ม
โรคเอด โรคเอดป้องกันได้ฮักษาบหายหนึ่งอย่าช้ำชนทางเพศ
อ่ะฮะ
สองอย่าเล่นเข็มสามถ้าจะนอนกันไม่หญิงต้องใช้นวม
อ่ะ เอาลุงเขาบอกใช่นักมวยจะใส่นวมไปตีไผ่
อันนวมคนถุงยางอนามัยใช่ไอ้รุ่นน้อง
แล้วเกิดมาค่ำเมื่อคืนดึกดื่นดึกดื่นถุงยางอนามัยบ่มี
บ่มีปัญหา
อ่ะฮะ
ที่กระจายถุงเชี่ยวเนี่ยกะ
โอ้ยถุงเซลล์มันดัง
ดังนั่นเลยดีมันดนตรีไปชีพคณะบุญ
แล้วเกิดถุงเซลล์บ่มี
เลื่อนเข้าไปในเตาไฟเลย
อ่ะฮะ
ที่ในเตาอังโลยุ่มที่เต้าหอนเขาพอกมันต้องเรียบร้อยนะ
โอ้ มันก็ฮ้อนนะกะ
ขอฮ้อนนั่นแหละความฮ้อนฆ่าเชื้อได้หูก็
โอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ลุง เข้าแล้วหัดเข้าวัดเข้าวาเหี่ยวพ่อง
โอ้มึงหูได้อย่างไรกูบอกเข้าวัดเข้าวัดต้องหูวันเข้าเว้ย
วันเข้าอย่างไร
วันเข้าภาษาเนี่ยวันพระเนี่ยกูเข้าวันละ3 เวลา
สามเวลายังไง
เมื่อเช้าเมื่อแลงเมื่อคืนนี่
เมื่อเช้าเมื่อแล้วเมื่อคืน
อ๋อ
เมื่อเช้านี่แสดงว่าไปทำบุญทำทาน เมื่อเช้าเข้าไปอย่าง
อ๋อไปขอขนมกันทุกเช้า กินใหญ่ขนมนักจะจ่าย
อันนี้ไม่ดีนะ
ดีเขาขอ
เข้าไปเมื่อแรงนี่แสดงว่าไปฟังเทศฟังธรรม
ไปฟังอย่างฟังเทศฟังธรรมสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
แล้วเข้าไปเมื่อแรงเข้าไปอย่าง
เข้าไปเมื่อแรงไปขอข้าวเย็นมาให้หมู เสียดายอะของมันบูดมันเน่าเนาะ
สองข้อนี่ไม่ดีนะ
มา
แล้วเข้าไปเมื่อคืนนี่แสดงว่าเสือศาสตร์ไปนอนวัด
ไปนอนอย่างปูดบ้านกูราคาเป็นล้าน2 ล้านบุตร
แล้วเข้าไปเมื่อคืนลุงเข้าไปอย่าง
ไปส่องจิกกุง
ลุงมาหันข้างวัดกะ
นี่อย่าง
ตู้เจ้าเพิ่นเขียนเอาไว้อะ
เขียนว่าไร
เขตอภัยทานห้ามฆ่าสัตว์วงเล็บห้ามขุดจิกุ่งในวัด
เสดงว่า
แสดง
แสดงว่าตู้เจ้าคนนี้ห่วงอ่วงไว้หักเลือดคนเดียว
อันนั้น
มันเขียนว่าได้ตู้เจ้า
เขตอภัยทานห้ามฆ่าสัตว์วงเล็บห้ามขุดจิกุ่งในวัด
โอ้กูไม่สนใจแล้วกูไปเขียนป้ายใหญ่เลยห้องตุ้นลุงเลยเขียนไว้เลย
เขียนว่าไง
ขุดได้แล้วทอดกรอบถวายพระเอง
แสดงว่าตู้เจ้าโขดไม่ห้าม
โคตรบโคตรเขียนป้ายอันใหญ่ซ้อนของกูไว้อะ
สอนว่าใด
แน่จริงก็มาเลยหรอจะหมายขวยไว้ฮื้อวะ ไม่แน่นะโยมหลังวิหารอาจจะมีขวยช้อนนี่หรอมักเหรอกูกับทุกเจ้าเนี่ยมัก
มันวัดอะไรเนี่ย
วัดสิ้นชทาธรรมตำบลกระเพาะอำเภอลำไส้จังหวัดลำตัว
โอ้ผมคุยกับลุงแล้ว
อ๋อกูก็ไปยักอู้มึงไปนะบ่าปุ๊บลูกกูจันแหวเนี่ย